ก็ได้กลิ่น
เอาสี่คนเลยจ้ะ
ป้าดหนึ่งเขาเพื่อ พ่อใหญ่บ่
มีปอกอยู่บ่เอื่อย เจ้าคือบ่บอกให้น้อง
มาให้
ต้องการข้าวสาร
ถ้าบอกนะ ออกไปนี่หากสิบแต่ความสะอาดหาก20
ใส่กระเทียม
อันนี้สิตำลูกอันนี้จะเอาไปแกงทำไมหรือจะเอาไปพัดมาม่า
ก็แบ่งสิ
หาหมูนะ
เออ
ยังไงนะ
เนื้อไก่
ความว่างมึงไหมครับ
โอ้ยน่ากินขึ้นแล้ว
เชฟ
คนนี้คนนี้ นี่
มันอะไรไม่มัน
มึงก็บอกไปไหมลูก
บ่แห้งความมันสิใส่น้ำอยู่
บอก
ว่าลองมาต้องไอ้ยังเดี๋ยวลูกใส่ถุงมืออยู่
ผู้ถ่ายวิดีโอ
หาไปก็มาใส่
ครับครับเบื้องดาวครับนี่
นี่
เขาล้างแล้ว ครับครับ อะไรอ่ะต่อแทงบึกเรียนขนาดน้ำมันไม่เห็นเนี่ย ป้าพี่เองน่ะ บอกว่าจะตายไปเนี่ย
หัว วิดีโอนะ
เก็บมาเก็บ มันหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มาซีหน่วยซ้ำ
เอออ้าวเอา
ใส่สุรสหนวดเลยครู
โอ้พอแล้วพอแล้ว คนค่ะคน
โอ้โหกูยังเห็นที่หนาเหรอพี่
เล่าใส่อะไร
เออ น้ำตาล2 ช้อน เปิดอันนี้ให้ครูหน่อยลูก
เอาหนังที่หรอ เฮ้ยเป็นตะกินเพราะว่าภูมิใจ
ภูมิใจ
อยากกินไหน ป้าป้ามีน้ำตาล
เอา
มาด้วย สภาพรักขโมยฮะ ตอนไปนะ ไม่ต้องซ้อมนะครู
อาหารแล้วค่ะ ลดมือลง มีสี่ เมนูค่ะ มี ไข่เจียว สี่เมนู เมนูที่หนึ่งแกงกะทิใส่นำเสนอ เมนูอาหาร
หมูสิงโต จะมา นำเสนอเมนูอาหารสามเมนู หนึ่งคั่วไก่ สอง ไข่ตุ๋น
เราจะแบบดีดเลย
มามามาคุณปอยซิม